เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 89 การคัดเลือกผู้เหมาะสม ในการเข้าสู่การดับเพลิง เจ้ากรรมกับทานตะวันนั้น ได้รับการคัดเลือกมาทั้งทางโลกทิพย์และในทางกายหยาบในระดับหนึ่งแล้ว จึงที่จะสามารถเข้าสู่การทำภารกิจได้ แต่ก็ยังมีบุคคลจำนวนมากที่ผ่านตาข่ายการคัดเลือกแต่ก็มาติดกับในระหว่างการทำการดับเพลิงเจ้ากรรมนั้น ในทางโลกทิพย์นั้นทานตะวันก็ยังไม่สามารถที่จะนำมากล่าวในตอนนี้ได้ แต่ขอกล่าวเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการคัดเลือก ผู้ที่ทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม ในทางกายหยาบกับทานตะวันโดยตรง ก่อนเข้ามาก็จะมีการคัดเลือกแล้วระดับหนึ่ง แต่เมื่อมี การทำภารกิจแล้วเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นทั้ง 5 ประการนี้ทานตะวันก็จะทำการ ขอคัดเลือกบุคคลที่กำลังดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นให้ยุติการทำการดับเพลิงเจ้ากรรมขึ้นทันที จากการ ปฏิบัติของเขาในทางกายหยาบนั่นเอง ในปัจจุบันนี้จึงมีข้อที่ใช้ในการเป็นเกณฑ์ตัดสินอยู่ทั้งหมด 5 ประการ เมื่อทำการดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวันแล้ว ทานตะวันจะดู ผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติการให้เขานั้นปลอดภัยที่สุด โดยทุก วินาที ทุกเวลาทุกวัน ที่มีคุณค่าของเขานั้น จะให้เขานั้นได้เกิดประโยชน์อันสูงสุดให้ได้มากที่สุดในการดับเพลิงเจ้ากรรม ตามวัตถุประสงค์ความมุ่งหมายที่เขานั้นปรารถนา และเป้าหมายอันสูงสุดก็คือการเข้าถึงการพ้นทุกข์ ออกจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ เกณฑ์ข้อที่ 1 การดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวันนั้นเป็นภารกิจที่เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนกลับที่เร็วและแรง หมายความว่าผู้เข้าปฏิบัติภารกิจนั้นหากเขาทำคุณงามความดีอย่างตั้งใจ ผลดีก็จะเข้าสู่ตัวเขาอย่างรวดเร็วเป็นอัศจรรย์ให้เขานั้นได้เห็นด้วยตัวเขาเองและจิตของเขานั้นจะพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่หากเขานั้นทำในสิ่งที่ไม่ดีกับภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม สิ่งที่ไม่ดีก็จะเข้าสู่ตัวเขาอย่างรวดเร็วให้เขาได้เห็นเช่นเดียวกัน จึงเกิดการต่อต้านเกิดขึ้นในดวงจิต และเกิดการหวาดกลัวกับภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม เพราะนั่นก็คือด้านไม่ดีที่เขาไม่สามารถควบคุม จิตกายใจของเขาได้ จึงแสดงสิ่งที่ไม่ดีออกมา และเกิดผลสะท้อนกลับให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับเขาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ประการที่2การไม่ตั้งใจพิจารณาธรรม การพิจารณาธรรมนั้นมีความสำคัญมากสำหรับภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม นั่นก็คือความปลอดภัยของผู้เข้าร่วม และความปลอดภัยของผู้นำพา ข้อนี้ทานตะวันยึดเป็นหลักสำคัญอันดับหนึ่งเลย เรื่องของการพิจารณาธรรม ให้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้เกิดปัญญาธรรม เพื่อให้เกิดแสงสว่างในการทำภารกิจได้ประสบความสำเร็จ ประการที่3เป็นบุคคลที่ไม่ยอมแก้ไข นั่นก็คือมีความเกียจค้านและหาเหตุผลต่างๆมาอ้าง ที่จะไม่ทำการแก้ไขตนเอง ในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความผิดพลาดอยู่ และทำให้เกิดกรรมเกิดโทษเกิดขึ้นทุกวันนี้ที่ต้องมารับผล เพราะฉะนั้นการแก้ไขจึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาดวงจิตให้หายจากโรคจากภัยที่กำลังเป็นอยู่นั่นคือโรคทุกข์นั่นเอง ประการที่4เป็นผู้ที่ไม่มีความอดทน การรักษาโรคไม่ว่าจะรักษากายรักษาใจ รักษาจิตนั้น เปรียบเสมือน เหตุการณ์ง่ายๆที่ขอเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเราวันนี้เดินไปแล้วไปเหยียบหนาม หนามก็ปักอยู่ที่เท้าของเรา เมื่อเราทำการรักษาจะต้องหาเข็มหรือมีดหรืออะไรก็ตามแต่มาเพื่อที่จะเปิดบาดแผล แล้วก็หยิบเข็มสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ไม่ดีออกจาก ปัญหานั้นออกไปก็คือรักษาที่ต้นเหตุนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะต้องเกิดความ เจ็บปวดรวดร้าวกระทบกระทั่งรู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจ แต่สิ่งเหล่านั้นกระทำไปเพื่อที่เอาเหตุของมันออกไปเสียนั่นคือเอากิเลสตัณหาออกไปเสีย เพราะฉะนั้นจะต้องมีความอดทน ถ้าหากว่าดวงจิตที่เข้าทำการดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นไร้ซึ่งความอดทนในตรงนี้การรักษาก็จะสำเร็จไม่ได้ เพราะเขาก็จะโอดโครวญแล้วก็หาเรื่องราวต่างๆและเกิดการกระทบกระทั่งต่อผู้นำพาหรือนายแพทย์ที่ทำการรักษาจิตให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้หากเกิดความไม่อดทนเกิดขึ้น ก็จะต้องให้ผู้ทำการร่วมภารกิจนั้นออกจากภารกิจไป เพื่อให้เขานั้นไม่ต้องเกิดโทษเกิดกรรมจะเกิดประโยชน์ดีกว่า ประการที่5ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นรักษาเวลา เช่นการให้ทำภารกิจขอขมากรรม หรือทำภารกิจหลักนั้นให้สำเร็จโดยเร็ว เพื่อสร้างบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและการทำการบ้านในแต่ละวันเพื่อเป็นการรับประทานโอสถทิพย์ ที่ให้ไว้ ให้รักษาเวลาทำให้ทันเวลาให้เป็นปัจจุบันก่อนหมดเวลารอบของตนเอง ตรงนี้หากบุคคลไม่รักษาเวลาก็จะทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จไม่ได้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีแก่เขา เขาจะเกิดการคลากาซังในชีวิตเป็นเรื่องราวที่ไม่ ให้เกิดประโยชน์แก่เขา เพราะฉะนั้นหากดูลักษณะของดวงจิตยังไม่พร้อมในด้านนี้ เรื่องของการรักษาเวลาก็ต้องให้เขานั้นออกจากภารกิจไปก่อน เมื่อผู้ที่เข้าร่วมภารกิจบกพร่องในคุณสมบัติทั้ง5ประการนี้ ก็ต้องยุติภารกิจทันที เพราะดำเนินต่อไปนั้นก็ย่อมไม่สำเร็จในการทำการดับเพลิงเจ้ากรรมอยู่ดี ขอสรุปกระจกสะท้อนกลับประการที่1นั้นก็คือทำดี ก็จะเกิดความดีอย่างรวดเร็วทำให้การทำการดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นจะไม่ติดขัด แต่เขาทำสิ่งที่ไม่ดีคิดไม่ดีพูดไม่ดีและทำไม่ดีต่อภารกิจนั้น ก็จะทำให้เขานั้นเกิดการติดขัดขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นภารกิจก็จะไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ประการที่2เขาไม่ตั้งใจพิจารณาธรรม เพราะฉะนั้นการที่ไม่พิจารณาธรรมนั้นย่อมมีดวงตาที่มืดบอด ย่อมไม่สว่างไสวทำอย่างไรก็จะไม่เกิดความปลอดภัยมีแต่ความมืดมิดลุ่มหลง ย่อมเกิดโทษเกิดภัยมากกว่าอันนี้ก็ไม่สามารถให้ทำภารกิจต่อไปได้ ประการที่3ไม่ยอมแก้ไขตัวเองเสียใหม่ อันนี้ใครก็ช่วยไม่ได้จะต้อง แก้ไขตนเองถ้าไม่แก้ไขภารกิจทำยังไงก็ไม่สำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็ประการที่4ไร้ซึ่งความอดทน ตรงนี้ก็คือ จะไม่ยอมให้ผู้ที่ทำพาเข้าไปในการเจรไนอะไรเลยเขาไม่ยอมอดทน เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้เสียความรู้สึกไม่ได้ หรือเอากิเลสออกให้เขาเขาก็ไม่ยอมให้เอาออกอย่างนี้ก็ทำภารกิจต่อไม่ได้เช่นเดียวกัน ประการที่5รักษาเวลาให้ทันกำหนด เรื่องของเวลานี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่รักษาเวลาให้ทันกำหนด ยังไงยังไงภารกิจก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นหากเขาขาดคุณสมบัติทั้ง5ประการนี้ ก็เลยต้องให้ยุติการทำภารกิจกับทานตะวันในการดับเพลิงเจ้ากรรมนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ทานตะวันก็ต้องขอจากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ